ครับผมสวัสดีบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อ่า มายามเบ็ดยามเช้าครับผมพอดีบ่าวน้อง ยามอ่าได้เขียด จับเขียดได้ก็มาใส่เบ็ดครับผม เฮ้ย โอ้โห ไอช่อนไอช่อน อุ้ยเกือบรุดแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ใหญ่กว่ามือผมอีก อู้นี่เขียดครับ เอา เอาอีกแล้ว โอ้โห คือแล้วคือแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง มันมันมัน ใส่เข้ามาแล้วมา โอ้เขาทาครับพี่น้องเขียน อู้ปลาเก๋าไหม บิดปาก พี่น้องเนาะ สมมติว่าถ้าเป็นเขียดเนาะครับเนาะ เขียดนี่ ขัดเป็นอะไรที่เขาก็เอาไม่ต้องแหวกครับผม ยามเช้าถ้าเขียดเลีย เขียดพอดีผมจับเขียดใส่ครับผมขีดใส่เดือนนี่ฮะคุดบ่ได้ ปล่อยให้มันเขียดตายบนต้นเขาเลยครับผมพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อยอาจจะแนบเห็นนะครับเนาะ เอากลับไปเบิ่งตัวขนาดกันได้ครับ มีใส่เป็นเขียดเมื่อไหร่พี่น้อง เขียดตาย ถือบ่ เอาลงวันนี้เลย เพื่อถือ ได้ไปสองแต้มครับตอนเช้า แต่ว่าเหยื่อใส่เดือนนี่ปวดจนมือหีของเราอ่ะ ว่ากระลุ่นว่างวะ เขียดเท่าอ่ะ สิเป็นจังไง เขียดมืดครับผม โดนสวบเป็นไส้แตก คอยลุ้นหลังต่อไปครับ เขาก็เริ่มกลมแล้วครับผม ถือบ่เนาะพี่น้องคือเงียบๆอย่างนี้ โอ้โหบดินเนาะ ก็ตาก็ตามือครับ นี่ สามไร่แล้วครับ เก็บรถเลย ไปครับ เสร็จแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวดอกคักเลยครับ หาอยู่หากิน มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมหมานอยู่พี่น้อง โอ้ ผู้ใดน้อเจ้าของนามาแล้วครับผม เขียดเหลือครับ เดี๋ยวย้ายเขียดไปทางพุ่นครับ เราจะย้ายเขียดไปฝั่งนี้ เออของหน้ามาน่าจะเสาแล้วเนาะ อืม ว่าแล้วตึกปลดปลาไป แต่เป็นจั่งซี้ ปลาบ่เคยขึ้นโบกอย่างนี้ดอก ปลดไปหลายคันอยู่ด้วยนี่ เออ เนาะ เจอเลยครับเนาะ ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ บ่าวน้องสิบอกเลยว่า เวลาเราเสียบเบ็ดปลา เราบ่ต้องแหวกเด้อพี่น้อง เราไม่ต้องแหวก เราดูให้เขากายตายลงไปเลยครับผมเขียดนี่ เอาลงไปเลย คันว่า ใส่เบ็ดปลาเหยื่อเขียดต้องกลางวันนะครับ ห้ามแหวก บ่ซั้นปลาบ่กินเบ็ดครับผมปลาตื่น ตัวนี้ให้เป็นเหมือนธรรมชาติครับ เขียด ติดบนนี่เลย แต่หูสูตรแล้วครับผมตัว คือ เหยื่อได้ก็ถือหมดครับผมช่วงนี้ แต่ว่า ผมว่าใส่เดือนถูกดีกว่า เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราค่อยมายามกันอีก ผมใส่บริเวณด้านข้างนะครับนะ สวัสดีครับผมบ่าวนองวัชรกร สร้อยจิตรครับผมทักทายกันเนาะครับเนาะยามเช้าครับผม อ่าอยู่ดีไม่แห้งตุปูนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นกันกับบ่าวนองว่า สีใส่เบ็ดหมานบ่ ว่าสิเป็นจังได พอได้บ่ครับผม แต่ว่า ผลปรากฏว่าถือลักยาม ไปหลายขั้นแล้วครับ งานเข้าไปเลย พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังครับผมแบ่งปันกันอ่ะเอาไปยามเบ็ดไปครับผมใส่เงี้ยตัวนี้ เปลี่ยนเงี้ยเขียดของเสาครับ ปะ มันไม่ใช่ ปลาอะไรมันจะโบกขึ้นบน เออ บูทก็ไม่ใช่บูทรอยบูทผมเลยนี่ แต่เขาบ่เห็นหมดทุกขั้นนั่นดอกพี่น้อง เปลี่ยนทิศทางไหม นี่ครับผมแบบนี้เลย ให้เขาอยู่ด้านบน บนหญ้า บับไปที่ปะโค คันหนึ่งครับ ในสวนเจ้าของ เดี๋ยวจะค่อยล่อยามแล้วก็ออกไปครับ พักผ่อนก่อน เอาครับผมผลงานเช้านี้ กับ ปากเบ็ดเหยื่อเขียดเขียดอีโม่ครับผม มานมานบ่ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกสามตัวครับประหันพี่น้อง ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับผม แต่ก็ลมมันบ้านได้ตีกลับเนาะพี่น้องเนาะ ปลากับบ้านได้ เวยไปไหนครับผม ถ้าลมตีกลับนี่ ลมวอยวอยปลามันสิตีขึ้น ปลามันสิ ขึ้นอย่างเดียวครับผม ขึ้นสระขึ้นห้วยขึ้นหนองขึ้นคลองขึ้นบึงครับผม ไปครับพี่น้อง น้ำท่วมบ้านน้องกับบ้านนี่เป็นงอดอก ต้นไม้ตายเนี่ยก็ช่างมัน ไม่ว่ากัน น้ำห้วยกับบกลงเติมหนึ่งครับ แต่ก็เราเบิ่งว่าพายุ มันสิ ไปถึงขั้นใด เนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินก็ถือว่าโอเค ไปเบิ่งกันครับผมว่าไอ้ตรงขนาดนี้มันกระโดดบ่ครับ เดี๋ยวว่าน้องพายางไปเบิ่งครับ ไปไปว่าน้ำ บ่หล่นลองน้ำหล่นโค้ง หล่นบกย่างคักล่ะพี่น้องเอ้ย สายแล้วครับ เออ รู้สึกเหนื่อยล้า เอา ชิบหายแล้ว ผู้ใดมายก โอ้แต่หอยเชอรี่ไปเต็มกันเจ้า ไปก่อยนะพี่น้อง ห่อนแล้วครับผมได้เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้กันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามผลงาน อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องครับผมพี่น้องทุกผู้กันครับ บวบตอนมันลูกเล็กๆนี่ก็บ่เห็นมันเนาะพี่น้องเนาะ บัดพ่อมันหน่วยใหญ่มันแก่แล้วจังค่อยเห็นมัน เออแปลก ผมว่า เสียไปต้มแน่ก็บ่ได้ พูน หน่วยใหญ่แล้ว ขึ้นต้นขี้เหล็ก กูเบ็ดกับบ้านแล้วบ่ได้ดอกครับ